ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบอนซ่าเลสซิ่งนะครับ วันนี้ทำการถอด ยางครับเมื่อวานนี้ครับ อยู่ในป่าเนาะมันเหมือนแบบ ยางมันอ่อนเกินนะครับ แล้วทำให้ยางกัดขอบครับสิ่งที่ต้องเจอ <laughs> นี่ครับ ผมกำลังจะปะยางครับตอนนี้ นี่ปะไปแล้วหนึ่งแผลกัดคอครับยางกัดคอ เหลืออีกหนึ่งอันครับ โอ้โหนี่อันนี้น่าจะเป็นรอย ไม่รู้ไอ้ตรงนี้มันก็อยู่ตรงล็อกยางนะครับ น่าจะเป็นรอยงัดแน่ๆผมว่า ปัญหาที่ต้องเจอครับ ผมน่าจะปล่อยยางอ่อนเกินไปแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกันไหมนะครับ แล้วผมใช้ความเร็วเนาะ มันก็เลย เรียบร้อยครับยางกัดขอบรั่ว วันนี้ก็ทำการปะครับถอดออก โอ้ยนี่ เหนื่อยครับ แต่พอเราถอดล้อออกมาอย่างเงี้ยครับมันจะงัดง่ายมากเลยนะครับ ในการงัด สวิตง่ายแต่ถ้างัดกับรถผมว่า ยากครับเพราะลองหลายรอบแล้ว แต่งัดข้างนอกนี้ง่ายกว่า โอเคครับ จะบอกว่ายังไงล่ะคลิปนี้ ก็คือประมาณว่า ควรปล่อยลมที่ในพอดีนะครับ เนาะประมาณนั้นเลยเนาะ ขี่บนถนน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ มันเกิดจากสาเหตุทำไมมันต้องกัดมันกัดได้แต่ก็ดีนะครับพอใส่ตัวล็อกยางช่วยได้เยอะเลยครับจุ๊บไม่ขาดครับเราขี่มา สามารถบดมาได้ครับยางไม่หลุดขอบเลย ผมขี่บดมาก็ประมาณ เท่าไหร่ ประมาณ 7-8 โลได้ครับ 7-8 โลขี่มาถึงบ้าน ขี่ประมาณ 7-8 โลครับ ก็สามารถขี่มาถึงบ้านได้แล้วยางไม่หลุดขอบครับมีตัวล็อกยาง ดีเหมือนกันนะครับล็อกยางช่วยได้เยอะครับ นี่ครับน็อตล็อกยางครับผม ล็อกยางอยู่ข้างใน ช่วยได้เยอะจริงๆ ขนาดผมน้ำหนัก170 โลครับก็ประคองจนมาถึงบ้านได้ ตอนแรกขับมาเนาะ ก็ตกใจครับเฮ้ยเป็นอะไรทำไมมันเสียง ฟุบ ฟุบเสร็จปุ๊บแล้วมันก็สะบัดครับดีแล้วก่อนเข้าโค้งผมชะลอทันนะครับ เลยไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆขึ้น โอ้ เหนื่อยครับดูนี่ เปื้อนครับวันหยุด นี่คือวันหยุดนะครับ <laughs> เละครับเปื้อนอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับอยู่บ้านอย่างเดียวครับ นี่ก็ โอ้ยดูดิดูทรงรถโอ้ยก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวปะยางเป็นยาง กว่า ผมจะแชร์ความรู้ด้านไหนดี ก็บอกไม่ถูก เรื่อง พูดเรื่องนี้แล้วกันเนาะ เรื่องลมยางรถ ที่ใช้ ของผมก็ เติมประมาณ 12-13 ปอนด์นะครับ น่าจะน้อยเกินไป ผมว่าผมต้องใช้ประมาณ 18-20 ปอนด์ เพราะว่าเนี่ยครับสาเหตุที่ผมใช้ยางอ่อน แต่ว่าในทาง ดินทางโคลนโอ้โห ดีครับใช้งานดีแต่ว่า เนาะมันอ่อนเกินผมน้ำหนัก170โลด้วย ยางนอกก็เริ่มนะครับ ปล่อยลมขับ ล่อง เริ่มไปละยางเริ่มไปละเพิ่งเปลี่ยนมาไม่ถึง ขี่มาไม่ถึง 2,000 โลนะครับ 2,000 โลประมาณนั้น เจอทางดำเยอะ ขี่ไวด้วย ยางก็หมดไว ปล่อยยางอ่อนครับยางจะเป็นแบบ แนบๆเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ไม่ professional ก็ทำไปเรื่อยๆครับยามว่าง ก็ทำ แต่คันนี้ไม่มีใครดูเลยเนี่ย ฟอร์ซ่าครับ กระแสกำลังมาครับช่วงนี้แต่ก็ พวกคันนี้3 ปีกว่าแล้วครับใช้งานมา 50,000 กว่าโลแล้วคันนี้ 52,000 แล้ว ก็ไม่ค่อยได้ขี่ครับนานๆออกมาล้างที เดี๋ยวนี้ใช้แต่วิบาก CRF 300L ฟอร์ซ่านี่จอดนิ่งครับ นานๆเลยครับที่ <laughs> เนาะ ออกมายืดเส้นยืดสาย คันนี้ก็ไล่ข้างแล้วนะครับคันนี้ ไล่ข้างแล้ว160อันนี้เดิมๆสำหรับผมขี่ได้แค่145นะครับคันนี้ สเตอร์หน้า13หลัง45แต่ช่วงไหลๆเนินก็มีให้เห็นครับ150คันนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะปะยางต่อ ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ